สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วนะคะ วันนี้ป้ากวางพามาเข้าสวนค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ข้างหลังของป้ากวางนะคะ เป็นสวนผักที่ป้ากวาง สร้างขึ้นมากับมือเลย ตอนนี้ก็คือได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มทยอยโตทยอยได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวป้ากวางจะพาไปดูนะคะว่าผักของป้ากวางเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีเยอะแยะมากมายผสมผสานนะคะ ผักไทยผักฝรั่งเด้อเพื่อนๆจ๋าไปชมกันเพลินๆนะคะ เดี๋ยวป้ากวางจะพาไปเก็บผักด้วยนะคะ เชิญจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมันฝรั่งนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณ 4-6 เดือนก็จะลงหัวก็จะ สามารถกินได้เด้อค่ะเด้อตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวานเนาะค่ะเนาะข้าวโพดหวานก็ 4-5 เดือนเนาะค่ะ ก็จะได้กินนะคะนะ กระหล่ำดอกเนาะค่ะกำลังออกดอกจากพี่น้องดู งามมาก เพราะว่าดินมันดีค่ะ ดินมันดำดินร่วนเนาะค่ะเนาะตรงนี้จะเป็นกระหล่ำดอกเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กระหล่ำ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นโอนะคะ ต้นโอฝรั่งเด้อเพื่อนๆกลิ่นเขาจะหอมหอมนะคะ หอมมากๆเลย ต้นโอนะคะ เอามาใส่แต่ซุกี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ก็คือต้นโอเนี่ยเขาจะมีพิเศษก็คือว่าเขาจะมีตออยู่ข้างล่างใต้ดินด้วยค่ะเพื่อนๆก็คือ เขาจะงอกมาทุกปีทุกปีเลยเขาจะไม่ตายนะคะ แต่หน้าหนาวเนี่ยเขาจะรับนะคะหน้าหนาวเขาจะรับพอหน้าซัมเมอร์ปุ๊บเขาจะฟูขึ้นมาคือเก่าได้เก็บกินทุกปีค่ะ ตรงนี้ ดีจังเลยเก็บกินทุกปีค่ะต้นโอ นี่ก็จะเป็นผักชีเลือดนะคะ ยังเล็กๆอยู่ผักชีเลือด ผักชีลาว ตรงนี้ก็คะน้านะคะต้นคะน้าแยกมาปลูกค่ะ กำลังรัดยอด ถั่วฝรั่งเด้อพี่น้องถั่วฝรั่งค่ะ ที่มันจะแบบเป็น ฟักแบนๆนะคะนะตอนนี้มันคือแบบ มันกำลังรัดนะเดี๋ยวป้ากวางจะถ่ายตอนที่มันออกฟักมาให้ดูอีกรอบนะคะ แตงกวา นี่ออกลูกแล้วพี่น้องนะคะดกด้วยนะคะนี่ดกด้วยค่ะป้ากวางดูแลอย่างดีค่ะพรวนดินมาให้ขาดนี่นะคะ ลักษณะลูกเขาจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ลูกยาวๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอร่อยค่ะ แตงกวาชนิดนี้อร่อย ดกด้วยนะคะ ทุกปีเนี่ยดกมากนะ มะเขือเทศพันธุ์นี้ก็จะเป็นลูกลักษณะแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ส่วนแถบนี้ก็จะเป็นมะเขือที่เป็นลูกสีม่วงๆนะคะ คล้ายๆมะเขือยาวเนาะค่ะ แต่ลูกสีม่วงๆ ถั่วลันเต้า กะเพราค่ะ กะเพรา กะเพรา กลิ่นแรงแรงเด้อพี่น้องจ๋า กลิ่นแรงแรงค่ะ เนี่ยป้ากวางได้มา โอ้โห โชคดีมากๆเลยนะคะป้ากวางได้ต้นน้อยๆมานะคะ จากร้านต้นไม้นะคะ ตอนนี้เขาก็รัดแล้วนะคะกำลังรัดพุ่มเลย หอมหอมจ้ะพี่น้อง มันจะมีสีม่วงๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ป้ากวางจะเรียกมันว่าแฟงฝรั่งเนาะค่ะ บางคนก็จะเรียกกันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ป้ากวางสะดวกเรียกแฟงฝรั่งเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแฟงนะคะ ต้นเหมือนฟักทองนะคะ แต่ไม่ใช่ฟักทองค่ะ เนื้อเขาจะเหมือนแตงเหมือนแฟงอะไรแบบนั้นนะคะนะ มะเขือเทศต้นเตี้ย เห็นไหมคะ เตี้ยเท่าฝ่ามือเองค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยประมาณนี้ <laughs> ออกลูกแล้ว <laughs> ป้ากวางชอบปลูกมากเลยค่ะพันธุ์นี้เพราะว่าเขาดกมากแล้วก็ต้นเขาก็จะเล็กๆเขาจะไม่กินพื้นที่ <laughs> นะคะ งามมากๆเลยกำลังออกลูกนี่เต็มเลย นู่นด้วย หอมรอบสอง ยาวเฟื่อยไปนู่นเลยเพื่อนๆจ้าดองเนาะค่ะอู้แซ่บนี่รอบสองแล้วนะคะนี่ มันเทศแดง นี่จะเป็นสลัดนะคะกำลังโตค่ะ ตรงนี้คือยังไม่สามารถกินได้มันยังเล็กไป ตรงนู้นจะเป็นสลัดแดงใบเลื่อยเนาะค่ะ ใบยักษ์ๆเดี๋ยวไปดูไกลๆนี่ใบเขาเป็นอย่างนี้พี่น้องดูค่ะ ใบเขายักษ์ๆเนาะค่ะ แต่อร่อยอร่อยเด้อจ้ะ ถ้าเขารัดต้นแล้วนะกอเขาใหญ่มาก สะออนหลาย สลัดตรงนี้จะเป็นใบคล้ายๆแบบม่วงๆนะคะ สาระแหน่พี่น้องสาระแหน่นี่รากเขานี่จะยาวมากแล้วก็เยอะมากเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าไปเที่ยวปลูกกับผักอย่างอื่นเด้อเพราะว่าเขาลามนะคะเขาลามไปทั่วเลยค่ะ อันนี้เป็นสาระแหน่ปีแรกปีเดียวที่ป้ากวางปลูกนะคะป้ากวางไม่เคยปลูกต่ออีกเลย เพราะว่าเขาขึ้นมาทุกปีค่ะเขามีรากที่ฝังดินที่ลึกมากแล้วก็รากเขาเยอะมากนะคะ ก็คือว่าต้องปลูกเขาแยกค่ะ อย่าไปรวมกับผักอื่นนะคะ เพราะว่าดูค่ะ ดูความหนาแน่นของมันเพื่อนๆจ๋านี่ นะคะขึ้นทุกปีค่ะ กินกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะแซ่บ นี่งามงามสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ปีนี้ค่อนข้างที่จะดกเหมือนกันนะคะ ดกค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าลูกมันจะใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะสตรอเบอรี่นะคะ มีสองแปลงค่ะ ลูกแรดิชค่ะ ลูกแรดิชซ่า นี่ดูพี่น้อง นี่ ลูกแรดิชซ่านี่เขาชอบน้ำนะคะ ต้องขยันรดน้ำ หมั่นรดน้ำเด้อค่ะเด้อ มันจะได้ลงหัวนะคะ ลูกแรดิช นี่ กินกับส้มตำอย่างแซ่บ นี่ โอ้ ลูกใหญ่ ผักสลัดใบเลื่อย ป้ากวางเรียกผักสลัดใบเลื่อยนะคะเนี่ย ป้ากวางไม่รู้ว่าชื่อของเขาภาษาราชการมันชื่ออะไรเนาะค่ะ ป้ากวางเรียกสลัดใบเลื่อยก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ใบเขาจะยักๆ แบบเนี้ย เหมือนใบเลื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า อร่อยอร่อยเด้อค่ะ กรอบกรวบๆ เลยแหละจ้ะ เวลาที่เราเก็บผักเด้อค่ะเพื่อนๆ อย่างสลัดใบเลื่อยเนี่ยป้ากวางมีอยู่ไม่กี่กอนะคะ มีอยู่หกเจ็ดกอนะคะ เวลาที่เราเก็บเราก็จะลิเอาเฉพาะใบข้างล่างของเขาเด้อค่ะ ใบข้างล่าง ใบใหญ่ๆ ของเขา ถ้าเรามีผักน้อยเนี่ย เราอย่าไปตัดกอเด้อค่ะ ตัดกอนี่คือโหลนหมดเลยเด้อค่ะ ได้กินทีเดียวเด้อเพื่อนๆ จ๋า นะ ป้ากวางนี่เมื่อก่อนป้ากวางปลูกผักแรกๆ นี่ป้ากวางไม่มีประสบการณ์นะคะ ป้ากวางนี่ตัดผักนะคะ ตัดเป็นกอๆ เลยจ้ะ ที่นี่ตัดแล้วตัดเลยนะคะ มันก็ไม่งอกไม่มีแล้วนะคะเนาะ โหลนนะคะนะ เคล็ดหลาบตะขาบตอดเลยค่ะนะ <laughs> ป้ากวางนะคะ ต่อไปเนี่ยก็คือรู้แล้ว เวลาที่เราเก็บผัก เราก็จะเก็บเอาเฉพาะใบข้างล่างๆ ของเขาเด้อค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รัดพุ่มขึ้นมาอีกนะคะ รัดพุ่มขึ้นมา นี่ ลิเอาแต่ใบข้างล่าง ใบใหญ่ๆ ของเขาเด้อเพื่อนๆ จ๋า เวลาที่เราเก็บผักนะคะ เราก็จะได้กินจนแบบว่าตลอดซัมเมอร์ ตลอดหน้าร้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ โอ้โห กรอบมากๆ นะคะ เนี่ย เราก็จะเหลือไว้แบบนี้นะคะ เขาจะรัดไวมากนะคะ สลัดแดง อื้อหือ เสียงโป๊ะโป๊ะเลยเพื่อนๆ นี่ อื้อหือ เอาแต่ใบข้างล่างๆ มันเด้อค่ะ ใบใหญ่ๆ เนาะ อื้อหือ กินกับเมี่ยงปลาเมี่ยงไก่เนาะค่ะเนาะ ยอดของเขาเราก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะโตไล่กันขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าเรามีแบบผักหลายๆ แบบแตกต่างกันนะคะ แต่ละแบบก็ไม่เยอะ ป้ากวางก็จะต้องใช้วิธีลิเอานะคะ ลิเอา เนี่ย แบบนี้ เอาแต่ใบมันนะคะ ใบใหญ่ๆ เนาะ นี่ นี่ ใบใหญ่พี่น้อง อวบๆ นี่ค่ะ งาม กรอบโบ๊ะโบ๊ะ เก็บไปแต่พอกินเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ได้นะคะ อวบ สลัดใบยาวค่ะ ใบเขาจะยาว กรอบมาก นี่ นี่ อย่างโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเนาะ ยิ่งแช่ตู้เย็นเด้อแกเอ้ย กรอบกรอบหวาน นี่ ลิเอาแต่นอกๆ เขา เอาแต่ใบใหญ่ๆ รอบนอกเด้อค่ะเด้อ ยอดเขาก็เดี๋ยวเขาจะ เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็โตรัดขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เก็บกินได้ 6-7 เดือน จนกระทั่งว่าหมดหน้าร้อนเด้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ นี่ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากถูกใจคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะ ป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีค่ะ
I never stop to see you cry.